สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ มาพบกับครูอ้นเช่นเคยในวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 คาบเรียนที่ 11 คลิปนี้ เราจะมาเรียนการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ และประโยชน์ของการนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่ครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยครับ สิ่งของที่เราใช้ในชีวิตประจำวันมีมากมาย เช่น กระดาษ ขวดน้ำ ถุงใส่ของ กระป๋องโลหะ ซึ่งสิ่งของเหล่านี้เมื่อเราใช้ประโยชน์แล้ว ก็จะถูกทิ้งเป็นขยะไปนะครับ สิ่งของเหลือใช้ในชีวิตประจำวัน มากมายเหล่านั้นนะครับ เราสามารถนำวัสดุเหล่านั้น กลับมาใช้ใหม่ได้ตามสมบัติของวัสดุแต่ละชนิด เช่น กระดาษที่ใช้แล้ว อาจนำมาทำเป็นจรวดกระดาษเป็นของเล่นได้ ดอกไม้ประดิษฐ์ได้ หรือถุงใส่ของได้นั่นเองครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ภาพแรกซ้ายมือนะครับ จะเป็นภาพรถตุ๊กๆ3ล้อนะครับ ประดิษฐ์จากกระป๋องโลหะนะครับ ภาพด้านบนนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตะกร้าสานที่ทำจากเศษผ้านะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นกล่องอเนกประสงค์กล่องใส่ของนะครับ ที่ทำจากกระดาษลังที่เหลือใช้นะครับ และขวามือสุดนะครับ ก็จะเป็นกระถางต้นไม้ที่ทำจากขวดน้ำพลาสติกนั่นเองครับ คลิปนี้ไม่มีการบ้านนะครับเด็กๆ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ